หลังจากที่ได้พี่ jackson มานะครับ ก็ลองเอาไปใช้ใน RTA เป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ทำให้ทีมเนี่ยมีการเพิ่ม Attack Bar แบบไร้มนุษยธรรมมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับเราก็อยู่กับรีวิวของพี่ jackson นะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าโอ้ตัวนี้นี่หลังจากที่ได้มานี่เล็กผมต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะทีเดียวแล้วก็ลองหัดเอาไปเล่นดูในหลายๆเกมนะโอ้โหบอกแต่ทีนี้ก็เจอจุดเด่นของพี่ jackson ออกมาจนได้นะครับซึ่งเป็นตัวหนึ่งที่มีความสามารถทั้งในการลบแล้วก็ support จังหวะในเกมได้ค่อนข้างดี โดยเฉพาะการเติม Attack Bar ให้ทีมนะครับแล้วก็เอาไปแก้พวกเกี่ยวกับตัวลด Attack Speed ต่างๆในที่ทีมเราจะโดนได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพี่ jackson ทำอะไรได้บ้างนะครับก็นี่ครับผมพี่ jackson นะฮะนาเลเวลสี่สิบนะเป็น monster ห้า ดาวแสงมืดนะครับอ่าก็หลังจากที่เราได้มาเราก็จำเป็นต้องทำรีวิวแหละเพราะว่าเราก็จะต้องหาจุดเด่นของมันนะครับเป็น monster สาย support นะนาเลเวลสี่สิบนะครับ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้า เอช พี สูงทีเดียวนะครับ Attack แปด หกร้อยแปดสิบเอ็ด ก็ Attack ก็บ้านๆนะครับผม Defense อยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบสี่ นะซึ่งเป็น Defense ที่ดีนะครับผมเป็นค่า Defense ที่เรียกได้ว่าอยู่กลางๆ และกึ่งๆ สูงไปหน่อยนะครับ Speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า นะครับผมก็เป็นตัวสาย Sky Surfer เนี่ยเป็นพวกที่ Speed ต้นค่อนข้างดีอยู่แล้วด้วยนะครับอ่าความสามารถนะของของพี่ jackson นะ Leader Skill ได้เพิ่ม Accuracy นะครับผมให้ใน Arena เนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าแบบใช้ประโยชน์ได้ในเกมที่แบบอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าเราเล่นทีมตั้งรับแล้วเราจำเป็นจะต้องแบบไอ้เล่นเน้นพวกจังหวะกันความแม่นยำอะไรพวกนี้เยอะๆนะครับตัวนี้ช่วยทีมได้เยอะเลยทีเดียวนะครับอ่าสำหรับอันเนี้ยตัว skill passive ของเขาเนี่ยอันเนี้ยคือจุดสำคัญที่ทำให้ jackson เนี่ยมันมีความโดดเด่นเลยนะครับอ่าถ้าแบบอันนี้คืออ่าชื่อท่าชื่อ synergetic นะ synergistic นะครับผม effect นะครับท่านี้ก็คือเป็นการเพิ่ม attack bar ให้กับเพื่อนๆทุกคน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตามจำนวนของการลด attack bar ที่ฝั่งเราได้รับนะครับอ่าความหมายคืออะไรอย่างเช่นสมมุติว่าอ่าถ้าเราถูกตีหนึ่งฮิตอ่าเราโดน ดี เค ลมกระโดดกระซุง <coughs> กระทุ้งไปหนึ่งฮิตนะครับ attack bar ของทีมเราทั้งหมดเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวนะครับถ้าทีมเราโดนลด attack bar อย่างสมมติว่าริวกระโดดหมุนตัวเตะตุ๊บตุ๊บเข้ามาใช่ไหมครับทีมเราโดนลด attack bar สี่ตัวก็เพิ่ม attack bar ขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะอันต่อไปนะครับผมก็คือสิ่งที่มาสำคัญเนี่ยก็คือการเพิ่ม attack bar เนี่ยนะครับเอฟเฟกต่างๆเนี่ยในการเพิ่ม attack bar ของฝั่งเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลย นะครับอ่าแต่อันนี้ใช้กับบอสไม่ได้นะนะฮะก็อันนี้ก็ถือว่าการเพิ่ม attack bar จะเห็นผลได้อย่างชัดเจนเดี๋ยวเราจะเอามาเปรียบเทียบกันนะครับแบบที่มีพี่ jackson กับไม่มีพี่ jackson เนี่ยต่างกันยังไงด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยหมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าอ่าเวลาแวมไฟยิงอย่างเงี้ยใช่ไหมเพิ่ม attack bar ปึ๊กๆขึ้นมาก็จะเพิ่มผลของการเพิ่ม attack bar อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าเยอะแบบเราก็แบบวน turn ได้เร็วมากเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันใน World Arena ด้วยนะครับอีกอันนึงอย่างเช่นอ่าเวลาม้าลมแปลงร่างอย่างเงี้ยม้าลมเนี่ยยิงแล้วเพิ่ม attack bar ใช่ไหมอันนี้คือสุดท้ายแล้วม้าลมอ่ะเวลาที่มันยิงเสร็จถ้ามันติด cri หมดมันจะได้อ่า attack bar เติมมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีเต็มเกจใช่ไหมอันนี้จะเพิ่มเข้าไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากตรงนั้นซึ่งแบบว่าจะไม่มีใครขัดขวางการเติมอ่าการต่อ turn ของม้าลมได้อีกนะครับ ถือว่าโหดมาก เคียวลมอีกเช่นกัน เคียวลมก็เติมแบบ Attack Bar แบบสะใจมากนะครับ อ่า Spin Grab Shot อันนี้เป็นท่าสำคัญเหมือนกัน ก็ทำให้เป็นตัวที่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ลบแล้วทำ stun ได้เหมือนกับเจ้าไมล์หรือว่าเจ้าตัวเซิร์ฟธาตุน้ำอะไรที่ได้รับความนิยมกันนะครับ อ่า Cut Back Blow อันนี้เป็นท่าพื้นฐานเนาะโจมตีหนึ่งครั้งนะครับผมมีโอกาสในการลด Attack Bar สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเอาก็เอาไว้ตัดจังหวะโน่นนี่นั่นได้ พอดีพอสมควรนะครับอ่า Awaken แล้วพวก Accuracy ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ดีมากๆนะครับ rune อันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันใน RTA ดีกว่านะ อันนี้จะทำเพื่อแบบเป็นพวก skill test อะไรอย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะสำหรับอ่าการทำ skill test นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะครับในโลกที่มีพี่ jackson กับไม่มีพี่ jackson นะอันนี้เป็นโลกที่ไม่มีพี่ jackson นะครับ ว่าการเพิ่ม Attack Bar จะเป็นยังไงนะอันนี้เราก็พอทราบกันอยู่แล้วนะครับอ่าอย่างเช่นฝั่งศัตรูมี สอง ตัวนะครับเราใช้ Shatter นะครับตึ๊บตึ๊บสองทีใช่ไหมอ่าเราจะเห็นได้ว่าเคียวลมเนี่ย Attack Bar เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักแบบเท่านี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณสักแบบเอ่อแปดสิบเปอร์เซ็นต์หน่อยๆนะอ่า เดี๋ยวพี่แวมไฟก็เดี๋ยวเรารอนะปึ๊บปึ๊บชึบชึบ เอาเคียวลมตัดไปก่อนนะตึ๊ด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 อ่าเคียวลมจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แชปแชปอ่า Attack Bar ของแวมไฟเนี่ยก็จะตกที่ประมาณแบบอ่าเพิ่มขึ้นมาประมาณสักแบบ อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมอ่าตึ๊ดตึ๊ดอ่าประมาณนั้นนะครับอ่าก็เห็นไหมอันนี้ก็คือแบบโลกที่ไม่มีพี่ jackson นะครับโลกที่ไม่มีพี่ jackson นะ อ่าเดี๋ยวเรามา test อีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยของแวมไฟเนี่ยนะครับก็จะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคืออันนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมอ่าก็ในโลกที่มีพี่ jackson เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผมจากอันนี้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ สี่สิบเนี่ยก็จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเรามาเทียบกันดูนะ อันนี้คือโลกที่มีพี่ jackson นะครับ อ่าโลกที่มีพี่ jackson เป็นยังไงน่ะล่ะดูนะแชปแชป เห็นไหมฮะเกือบเต็ม <laughs> เกือบเต็ม ถือว่าเพิ่มได้เยอะมากนะครับถือถือว่าเพิ่มได้เยอะมากชึบอ่าเดี๋ยวเรามาลองดูของแวมไฟอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าพี่พี่แวมไฟตาบตาบ เห็นไหมฮะเพิ่มเยอะอยู่นะหนึ่งสองเห็นไหม <laughs> เพิ่มเพิ่มเอ็นหน้ามาเกือบเต็มนะครับ อันนี้คือ สอง ตัวนะ ถ้า สี่ ตัวนี้ไม่ก็คือว่าถ้าเกิด monster ฝั่งตัวมี สี่ ตัวนี่คือไม่ต้องสืบเลยนะ เห็นไหมฮะแวมไฟนี่โอ้โห เรียกได้ว่า <laughs> เติม turn กันสนุกสนานเฮฮานะครับผมนี่ตึ๊บๆเนี่ยเพิ่ม Attack Bar เยอะมากนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาลองอีกทีนึงนะ เดี๋ยวรอบนี้เรามาลองให้แบบไอ้ฝั่งโน้นมีอ่ามีตัวที่ลด Attack Bar ดูบ้างนะครับ อ่าอย่างเช่น อย่างเช่นอ่าตัวที่ได้รับความความนิยมก็อย่างเช่นริวน้ำเป็นต้นนะอ่าเดี๋ยวเรามาลอง เตะเร็วปึ๊บปึ๊บเตะเร็ว เราเตะอยู่นะจ๊ะอืม เราเตะอยู่นะจ๊ะเตะมาเร็ว เห็นไหมฮะ ก็เวลาที่เตะมาเนี่ย Attack Bar ฝั่งเราเนี่ยจะจะเพิ่มขึ้นอ่าตัวละ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมจะตามจำนวนที่อ่าถูกลด Attack Bar ลงลงไปด้วยนะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาเดี๋ยวเราลองมา test กับอ่าเจ้าตัว ดี เค ลมกันกันบ้างนะ ดี เค ลมนี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่เห็นชัดนะครับ นี่ฮะก็ทำให้เราสามารถที่จะแซงเกจของพวก ดี เค ลมพวกอะไรได้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวเอาแวมไฟออกแล้วกันเพราะว่าแวมไฟนี่เขานั่งสร้างความปั่นป่วนในการเพิ่ม Attack Bar อ่าค่อนข้างเยอะนะนะครับ เนี่ยก็แทงปึ๊ก เห็นไหมฮะ พอโดนแทงอย่างนี้ปุ๊บ เห็นไหม Attack Bar ทีมเราก็จะเพิ่มขึ้น สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ในในทุกๆครั้งที่โดน Attack Bar เลยนะฮะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ ดี เค ลมเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่า <laughs> สร้างความรำคาญได้ เพราะว่าแบบมันขึ้นมาแซง สิบเปอร์เซ็นต์เลยอะแบบเห็นผลค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ อ่า ก็แต่ว่าตัวเนี้ย การพวกแบบลด Attack Bar แบบหมดหลอดเนี่ยยากนะ <laughs> อย่างเช่นแบบว่าพวกผู้กันลม พวกโลโบลม พวกอะไรอย่างเงี้ยแบบ test มาแล้ว ค่อนข้างที่จะได้ผลที่ไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวนะครับผม jackson ใน RTA กันนะครับ ก็สำหรับ jackson ใน RTA นะ ก็ผมก็จะมีการทำ rune เป็นแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูที่แบบไอ้ภาพใหญ่ในการใช้งานกันนะครับ ก็ภาพใหญ่ในการใช้งานเนี่ยเงื่อนไขในการใช้ของของผมเนี่ยจะมีอยู่ สอง ข้อ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือฝั่งเราเนี่ยมีตัวที่เพิ่ม Attack Bar นะครับอยู่ในทีมนะแต่ตัวเด็ดๆเลยเนี่ยน่าจะเป็นแวมไพร์ไฟนะตัวนี้แบบว่าเร่งได้แบบสะใจปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดเลยนะครับแล้วก็อย่างที่ให้ดูไปแล้วเล่นกับเคียวลมได้นะครับเล่นเล่นกับเคียวลมได้ด้วยนะแล้วก็นอกจากนี้ก็คือเอ่อใช้กับตัวที่เพิ่ม Attack Bar ได้อีกหลายหลายๆตัวอ่าดูอิตอะไรพวกพวกเนี้ยคือหนึ่งเราเราต้องมีตัวเพิ่ม Attack Bar ใช้ใช้ในทีมเราได้หลายหลายๆตัว เงื่อนไขที่ สอง ฝั่งศัตรูต้องมีการลด Attack Bar ที่ใช้กับทีมเราด้วยนะครับก็การลด Attack Bar ก็อย่างเช่นที่ให้ดูไปแล้วก็จะมี ดี เค ลมใช่ไหมอ่ามีพวกแบบ ดี เค ลมอ่ามีพวกตัวที่อ่าลด Attack Bar ได้เล็กน้อยอ่าริวน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็แล้วก็นอกจากนี้ก็คืออ่า อย่างแต่ว่าถ้าฝั่งศัตรูเนี่ยมีการลด Attack Bar แบบที่แบบเรากู้ turn ไม่ได้อะไรแบบแบบนี้แบบพวกโลโบลมผู้กันลมอะไรพวกนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับอันตรายมากอาจจะใช้งานได้ค่อนข้างจะลำบากนะก็ถ้าเกิดผู้กันลมแล้วเจอผู้กันลมแต่ว่าเราได้เอาเอาแวมไฟลงอันนี้ก็อาจจะมีลุ้นบ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับเอาละเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่า หลังจากที่ เราเอาพี่ jackson ไปเล่นนะครับแล้วแบบว่าแบบเอ้ยพวกพอเราใช้เสร็จแล้วเนี่ยการเพิ่ม turn เพิ่มอะไรเนี่ยมันแบบมันเห็นผล มากขนาดไหนนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ นี่อันนี้ jackson กับแวมไฟนะครับ นี่เห็นไหมดู draft แล้วเหมือนกับว่าจะ damage จะไม่พอหรือจะขาดนู่นขาดนี่เลยนะนะครับสำหรับสำหรับเกมนี้นะ นี่ฮะศัตรูก็เจาะไปที่เคียวนะปึ๊บ เนี่ยเห็นไหม Attack Bar ค่อยๆค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเมื่อตะกี้อันนี้ก็ใช้กับโอลิเวอร์พอได้ด้วยนะฝั่งนู้นก็จะเล่นโอลิเวอร์มาใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราก็จะนี่ฮะเริ่มวน turn แล้วนะ ได้ไปหนึ่งแล้วนะครับเก็บไปหนึ่งแล้วนะครับ อ่าแวมไฟยิงปากปากเข้าไปนะครับเพิ่ม Attack Bar เกินครึ่งเคียว Shatter ต่อเลยนะครับ เนี่ยอันนี้เคียวก็เกือบจะตายแล้วนะครับแต่เราก็ได้แบบเนี่ยโดนลด Attack Bar ก็โดนต่อ turn ต่อเนื่องอีกนะครับได้ได้รับการเพิ่ม turn นะ เนี่ยครับแล้วก็แบบเจาะไปเลยปึ๊กได้มาอีกแล้ว เนี่ยแบบว่าออราเคิลไฟนี่วนไม่ทันเลยนะฮะ โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย turn มันเยอะเหลือเกินปักปักยิงใส่ลิงลมใส่อะไรเข้าไป แล้วก็เนี่ยครับ jackson ยิงต่อไปนะครับเจาะต่อปากปากเนี่ยฮะ turn มันมันขึ้นเร็วมากนะ turn มันวนแบบเร็วจีเลยนะครับนึกตืดเนี่ยสุดท้ายจนกระทั่งแบบฝั่งนู้นน่ะ ขึ้นมาเหลือเหลือแค่ตัวเดียวแล้วแบบ turn ไหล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 เลยนะวิ่งปืดวิ่งปืดเลยนะฮะ เนี่ยฮะ ตามไม่ทันนะปึ๊บปึ๊บ speed ติ๊กก็ตามไม่ทันแล้วตอนนี้นะ นี่ฮะปึ๊กเข้าไปเห็นไหมมันวน turn เร็วมากเร็วจีเลยนะครับ ก็ jackson ก็จะเป็นตัวที่แบบไอ้ช่วยในการแบบไอ้เติม turn แบบเร็วจีได้นะครับ อ่าแล้วลองอันนี้ดูอีกทีนะครับ ขอบคุณคุณ อี ซี เอ็ม ที่มาเล่นด้วยด้วยกันนะเกมนี้นะครับ อ่า ก็อันนี้ก็เป็น jackson กับแวมไฟเช่นกันนะ เนี่ยเราแบบ นี่คนคน เอ ซี เอ็ม นะ ได้อสุรามืดมาด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะโหอิจฉาเลยนะ <laughs> นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เฮ้ยมันเอาอสุราไฟมาเอ้ยเอาอสุรามืดมาสู้อย่างนั้นน่ะเหรอเฮ้ยเราอิจฉานะฮะ อันนี้ก็โดน provoke มานะครับ เราก็จะได้เห็นข้อดีของอสุรามืดด้วยนะอสุรามืดเนี่ยเวลาแปลงร่างมันเพิ่ม max เอช พี ด้วยนะครับ <coughs> เนี่ยเราก็ค่อยๆเก็บไปแล้ว แล้วก็นี่ครับผมเพิ่ม attack bar เพิ่มอะไรไปเรื่อยๆนะครับ อืมแล้วเราก็นี่ครับก็เป็นจังหวะให้แบบไอ้พวกตัวที่ทำ damage ของเราที่เป็นตัว cleave หรือตัวอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะทำจังหวะได้ต่อเนื่องนะเนี่ยก็เล่นกับวาไฟได้ค่อนข้างดีด้วยว่าวาไฟก็ได้เป็นตัวที่แบบว่าคอยประกันชีวิตทีมได้นะครับ อันนี้เราก็แบบเราได้วน turn ก็นั่งเยอะนะครับ เนี่ยครับปุ๊บอ่าเพิ่ม attack buff เพิ่มอะไรไปนะครับ ก็เนี่ยเห็นไหมการวน turn มันจะแบบโอ้โห healthy มากมันจะแบบเราเราจะได้ turn ค่อนข้างบ่อยจากการที่แบบเติม attack bar อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ก็เนี่ยแหละครับก็เป็นข้อดีนะของเจ้าพี่ jackson นะครับก็ถ้าถ้าเกิดเพื่อนๆมีตัวนี้ก็คือแนะนำให้แบบไอ้ลองปั้นกันแล้วก็ใช้กับตัวเพิ่ม attack bar นะตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้ป้องกันการลด attack bar ได้ค่อนข้างดีนะครับอาจจะลืมพูดถึงอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการใช้ตัวนี้กับแพนด้าแสงนะครับก็แบบถ้าเราเจอแพนด้าแสงอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ถือว่าได้ผลที่ใช้ได้เลยทีเดียวอีกเช่นกันนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับรีวิวของพี่ jackson นะครับก็หวังว่าถ้ารีวิวนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ อย่าลืมนะครับก็เติมถูกเติมไวนะเติมกับ Powerpay Powerful Payment นะครับผมก็เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เติมไปจะเข้า store ไทยด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย